สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาพละศึกษานะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาต่อในส่วนของบาสเกตบอลนะครับ วิธีการเล่น การแข่งขันและการนับคะแนนนะครับผม อ่ะนะครับทีนี้สไลด์แรกนักเรียนก็มาดูก่อนว่าวิธีการเล่นและข้อบังคับในการเล่นมีอะไรบ้างนะครับ วิธีการเล่นของกีฬาบาสเกตบอลก็คือต้องเคลื่อนที่ ลูกบอลไปข้างหน้าด้วยการเลี้ยงลูกด้วยมือข้างเดียว คือให้ลูกกระเด้งพื้นขณะที่วิ่งและมือจะต้องอยู่เหนือลูกเท่านั้น หากอยู่ในองศาอื่นถือว่าเป็นการถือลูก นอกจากนี้ยังห้ามหรือชกลูกบาสเกตบอลด้วยนะครับ หาก นำบอลขึ้นมาอยู่ในแดนฝั่งตรงข้ามได้แล้ว ห้ามส่งลูกกลับเข้าแดนตัวเอง ภายใน แปด วินาทีที่ได้บอลผู้เล่นจะ ผู้เล่นจะต้องนำลูกบอลเข้าสู่แดนฝั่งตรงข้ามให้ได้ และต้องชูตภายใน ยี่สิบสี่ วินาที หากผู้เล่นในแดนคนหนึ่งฟาวล์รวม ห้า ครั้งภายในเกม ผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถเล่นเกมนั้นได้อีก ต้องออกจากสนาม การแข่งขันไปนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการ เวลาที่ใช้ในการแข่งขันกันบ้างนะครับ กีฬาบาสเกตบอลแบ่งเวลาการแข่งขันเป็น สี่ ควอเตอร์ต่อเกม ควอเตอร์ละ สิบถึงสิบสอง นาที แล้วแต่ประเภทของการแข่งขัน ขณะที่การแข่งขันในช่วงต่อเวลาจะมีความยาว ห้า นาที ทั้งนี้การจับเวลาของบาสเกตบอลจะหยุดเวลาเมื่อบอลตาย ดังนั้นการแข่งขันบาสเกตบอลจึงใช้เวลามากกว่า ห้าสิบ นาทีต่อการแข่งขัน หนึ่ง เกมนะครับ เนาะ ส่วนการนับคะแนน หลักการที่สำคัญที่สุดของกีฬาบาสเกตบอลนั่นก็คือการทำแต้มด้วยการโยนลูกบอลเข้าห่วงของคู่แข่งให้มากกว่า และพยายามป้องกันไม่ให้คู่แข่งโยนลูกบอลเข้าห่วงของตัวเอง โดยที่การโยนลูกบอลเข้าห่วงในพื้นที่นอกเขตโทษจะได้ สาม คะแนน ในเขตโทษจะได้ สอง คะแนน และจุดโทษจะได้ หนึ่ง คะแนนนั่นเองนะครับ อ่ะ นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เนื้อหา นะครับ เนื้อหาการสอนในสัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนก็ได้รู้แล้วว่ากีฬาบาสเกตบอลเนี่ย มันมีวิธีการเล่นพื้นฐานยังไงนะครับ มี เวลาการแข่งขันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ การนับคะแนนเป็นยังไงนะครับ นักเรียนก็ได้รู้เป็นพื้นฐานแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะมีเนื้อหาการเรียนการสอนยังไงนั้น ก็ให้นักเรียนติดตามรับชม แล้วก็พร้อมที่จะเรียนในสัปดาห์หน้าได้เลยนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้ว คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ